หนูขาหนูไปทำดั้งมาใหม่ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ คือเอาจริงๆเวลาใครเจอหนูนะ คือบางคนเขาก็จะมีมารยาทเหมือนวันว่าไม่กล้าถามว่าไปทำจมูกหรือเปล่า
อ๋อเดียนเสียมารยาทหรอคะ
ไม่ใช่
ตอนนี้ยังคุยกันอยู่ไหมคะ
ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เจอ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหนูอะทำโทรศัพท์หาย หายทั้ง
เบอร์พี่โป๊ปหายหรือเปล่า
หายหมด ก็เลยไม่ได้คุยเลย
อ่าโอเคค่ะประธานโทษคุณโป๊ปคะดูรายการของเดียนอยู่หรือเปล่าคะลูกสาวเดียนโทรศัพท์หายค่ะติดต่อมาที่อาสยามด่วนนะคะพอไหมคะลูก หนูก็จะเตรียมฟ้องคนที่ด่าหนูสาดเสียเทเสีย
ไอ้ละไอ้ด่าหนูเอารูปหนูไปโพสต์ด่าหนูว่าเป็นกะนู่นกะนี่อะไร อือฮึเอาเลย แต่อันนี้เอารูปแม่หนูอะ โพสต์แล้วก็ด่าว่าลูกกะ
หนูได้ยกโทรศัพท์คุยกับพี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงเขาไหมคะว่ามันไม่จริงนะคะอย่างนั้นอย่างนี้หนูก็คุยใช่ไหมคะ
ค่ะ คุยคุย จะบอกว่าพี่เขาเนี่ยรู้ รู้มาตลอด ว่าเราแบบว่าสนิทกันเป็นพี่น้องกันแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็เคลียร์กันแล้ว
หนูรู้สึกยังไงคะที่เกิดมาแล้วหนูดูแลตัวเองไม่รอดกับเรื่องแบบนี้
โอ้โฮ ตอนแรกหนูยอมรับว่าหนูเครียดมาก เครียดแบบ เราจะต้องอธิบายคำไหนวะว่าเราไม่ใช่อ่ะ หนูอยู่วงการมาสิบปีหนู อยู่กินมีบ้านมีรถได้หนูก็ไม่ไม่เคยที่จะต้องพึ่งข่าวเหล่านี้ หนูอยู่ได้
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax กดง่ายจำง่ายหมายเลข สิบสอง